สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิป PyQGIS โดยใช้ Library GDAL คลิปนี้นะครับจะสาธิตการสร้างข้อมูล raster ขึ้นมานะครับ แล้วจากนั้นเราจะกำหนดค่าพารามิเตอร์พวก projection พวก geotransform เนี่ยนะครับ โดยรับค่ามาจากไฟล์ต้นฉบับนะครับ แล้วก็ assign เข้าไปในไฟล์ raster ที่สร้างตอนแรกนะครับ มันจะมี 2 step โอเค เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการประมวลผลข้อมูลทางด้าน raster ในอนาคตนะครับ โอเค แล้วก็ import GDAL เข้ามานะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ทีนี้เราบอกว่าเราจะสร้าง new raster นะครับในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า 2 processing ก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ มันจะตอนนี้ยังไม่มีไฟล์อะไรนะ โอเค เรากำหนดละ แล้ว step ต่อไปนั่นก็คือ เราจะทำการกำหนด driver นะครับ driver ของ TIFF นะครับ โดยที่ driver เนี้ยนะครับ เราจะต้องบอกว่าเป็นข้อมูล geotiff นะครับ driver โดยที่ by name นะครับ by name แล้วก็นี่ก็จะเป็น g tiff นะครับเพื่อ geotiff นะครับ แล้วจากนั้นนะครับเราก็กำหนดนะครับ driver เนี่ยนะครับ driver ที่เราสร้างเนี่ยนะครับ เราจะ create มันนะ create อะไรก็ create ไฟล์นะครับ create ไฟล์ ตอนนี้ยังไม่มีไฟล์เราก็ create ไฟล์โดยที่ให้ x size นะครับ x size x size เท่ากับเท่าไหร่นะครับจำนวนคอลัมน์นะครับ แล้วก็จำนวนแถวนะครับ raster ที่เราสร้างเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ แล้วก็ band ด้วยนะฮะ จะมีกี่ band นะครับ จะมีกี่ band แล้วก็กำหนดได้นะครับ โอเค เริ่มยาวแล้ว แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็ e type ครับ เราจะให้เป็นชนิดข้อมูลประเภทไหนนะครับ เป็น float 32 นะครับ ในที่นี้ GDT นะครับ จะมีให้เลือกนะครับ ยังไม่มา โอเค float 32 โอเค เราตามเขาไปก่อนนะครับ แล้วจากนั้น สร้างอันนี้มันก็จะถ้า อ่านตรงนี้นะครับเราก็จะสร้างละนะครับเราก็จะไปตรวจเช็คว่ามันสร้างจริงหรือเปล่าแต่ก่อนนั้นเราต้อง delete นะครับ driver ก่อน ไอตัวที่เราสร้างเพื่อ clear memory นะครับนี่คือ step แรกคือสร้างไฟล์เปล่า นะครับอันนี้คือ สร้าง ไฟล์ raster เปล่า ขึ้นมานะครับ โดยที่มี x size กับ y size นั่นก็คือคอลัมน์กับแถว นะครับ คอลัมน์10 พิกเซลแถว10 พิกเซลมี band เดียวนะ เพื่อที่เรา จะได้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับเราลองดู โอเคเนี่ย มาตรงนี้ละนะครับ CSV default to โอเคนะครับ ตรงนี้ นี่ นะ นี่ มี band เดียวนะครับ band หนึ่ง นะครับ band หนึ่ง มี band เดียว ก็10คูณ10นะครับมีจำนวน100พิกเซลในนี้ นะครับโอเคนี่เราสร้างได้ละ แล้วยังไงต่อฮะ ต่อไปเราก็จะไป step ที่2นั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงค่านะครับ ให้กับ raster ที่เพิ่งสร้างมานะเราดูคลิกขวาเข้าไปดูหน่อย ดู information หน่อย นะครับโอเค extent อันนี้เนี่ย นะครับ extent ก็คือ เป็นค่าขอบเขตนะครับ ขอบเขต ก็คือมี10พิกเซล ทั้ง x และ y นะครับ unit เป็น degree เพราะว่าอันนี้มัน default ออกมานะครับที่ GIS เขาตั้งไว้นะครับ เป็น geographic แล้วก็อันนี้ float อันนี้เราตั้งเมื่อกี้นะครับแล้วก็ GDAL driver description GTIF เนี่ยครับอันนี้ที่ตั้งในโค้ดนะครับ แล้วก็มี band เดียวนะครับ band เดียว โอเคนี่ตามนี้นะครับ width 10 height 10นะครับ ก็คือกว้างกับยาวเนี่ยอย่างละ10พิกเซล ไม่มีค่าสูงไม่มีค่าต่ำนะครับเพราะว่ายังไม่มีค่าอะไรเลยเป็นไฟล์เปล่าๆอันนี้เป็นมีประโยชน์นะครับในการสร้างไฟล์เปล่า หรือว่าเราต้องการที่จะ get ค่าพิกเซลของอีก raster หนึ่งมาใส่อีก raster หนึ่งเก็บไว้หรือว่ามีการคำนวณอะไรสักอย่างระหว่าง raster นะเราก็สามารถใช้หลักการนี้ในการสร้าง raster เปล่า ไว้ก่อนได้นะครับ โอเคต่อไปเราก็ต้องใส่ค่า พิกัดละเราจะเอาพวก projection อะไรพวกนั้นนะครับมาจาก ยมนะครับยม basin DEM โอเค ก็เริ่มอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้ เป็นไฟล์2ไฟล์โอเคอันนี้เป็นไฟล์1ไฟล์1อันนี้จบแล้วนะฮะอันนี้คอมเมนต์ก่อน อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ raster 1แล้วกันนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ เอาตรงนี้นะครับเราต้องการที่จะ ใช้ ใน date code data นะครับ แล้วก็ชื่อยม basin dem basin แล้วก็ dem นะครับ แล้วก็ dot tiff เนี่ย tiff นะครับ ds เท่ากับ gdal dot open โอเคแล้วก็ open ตัว fn 2 fn 2มาก่อน fn 2คือตัวนี้นะครับนั่นก็คือยม basin เราเก็บไว้ใน ds ทีนี้ เราต้องการ get ค่า นะครับ geo transform ของ ds ก็คือของ f2 fn 2ก็คือของยมเนี่ยมาเก็บไว้ในตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ค่า projection ds เท่ากับ get projection เมื่อกี้ยังไม่มี projection ไม่มีอะไรเลยนะ ไอ้ไฟล์แรกนะครับ สร้างมาเปล่าๆแต่ไม่มีอะไรเลยนะ โอเคอันนี้มันจะต้องเป็น อันที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะ แล้วจากนั้นโอเค เราก็ driver นะครับทำ driver แล้วก็เอาตัวบนนี้นะครับ geotiff แล้วจากนั้นก็ เราก็จะ ใช้ประมาณนี้นะครับ driver ก็ create นะครับโดยใช้ fn นี้ต้องเป็น fn 1โอเค fn 1 size แล้วก็เอา d เท่ากับ ds raster x size ส่วน y size ก็เท่ากับ นี่นะครับ ds แล้วก็ raster y size คือเราต้องการ Ds file size เราต้องการให้เท่ากับ ให้มีมิตินะครับของข้อมูลที่สร้างใหม่เนี่ย ให้เท่ากับ ของ ยม basin DEM เลยนะครับก็เหมือนกับว่าเราคัดลอกข้อมูลมานะครับ คัดลอกข้อมูลมา ทีนี้ นะครับเราก็ต้อง set geo transformation นะครับ ของ new ds เนี่ยนะครับ set geo transform นะครับ geo transform set โดยใช้ค่าไหนก็ค่าที่เราเก็บไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องการเซตให้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ set projection ด้วย นะครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนมาตรฐานนะครับ ขั้นตอนมาตรฐานถ้าเราต้องการที่จะ เหมือนกับว่าสร้างไฟล์ใหม่ให้เหมือนกับไฟล์ เดิมนะครับโดยใช้ ค่า projection ค่า geo transformation เนี่ยนะครับ เราก็จะได้มิติเหมือนกับไฟล์ ที่เราต้องการเลยอันนี้คือไฟล์ destination ของเราไฟล์ ปลายทางที่เราต้องการนะครับ ที่นี้ นะครับ แล้วอย่างเงี้ยคือจบขั้นตอนละนะครับในส่วนของตัวอย่างที่2นะครับเราก็สร้าง ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ลองรันดูนะฮะลองรันดู ว่า ตัวนี้ก็เอาออกไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับ Data set 14 14 14 data has no attribute geo transform ว่า มีการพิมพ์ผิด ต้องเป็น get geo transform get geo transform ข้างล่างนี้ get projection นะครับ โอเคได้ตัวนี้มาลองดูสิ นะครับถ้าจำได้เปรียบเทียบกันว่ามิติ ของ อัน ตัวอย่างที่ 1 กับตัวอย่างที่2นี่ต่างกันนะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยมัน10คูณ10นะครับตัวเนี้ยเราใช้มิติของเดมลุ่มน้ำยม แล้วมีดูนะมีขอบเขตด้วย นะครับเมื่อเราคลิก ดู information นะครับแล้วก็ CRS เนี่ยก็ถูกระบุไว้นะฮะ ว่าให้เป็นตาม ไฟล์ตั้งต้นนะครับขอบเขตก็ มีเพิ่มนะครับแล้วก็จำนวนพิกเซล นะก็ ต่างไปจากเดิมละจากอันที่1ละนะครับ นี่โอเคและส่วนนี้ origin นะครับซ้ายบนแล้วก็ pixel ซ้ายนะฮะ x กับ y y เป็นลบเพราะว่ามันลงมานะครับลงมาเรื่อยๆค่ามันมากแล้วก็ค่อยๆลบนะครับ ลบแล้วก็ลงมา หักลงมานะครับ โอเคครับอันนี้ก็เราก็รู้ละนะครับวิธีการสร้าง ไฟล์ ขึ้นมานะครับโดยเก็บค่า projection กับค่า geotransform ให้เหมือนกับต้นไฟล์ต้นฉบับที่เราต้องการนะครับเราก็ได้มิติ ที่มีจำนวนพิกเซล เท่ากันทั้งด้านกว้างและด้านยาวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ